มาวันนี้เรามาโกกผมหรือย้อมผมด้วยตนเองกัน เราก่อนอื่นเราก็เลือกสีที่เราชอบนั่นแหละ อันนี้โคนดำเพราะว่าไม่ได้ย้อมนาน เราก็เตรียมอุปกรณ์ทุกอย่างที่เรามีนะคะ จะเป็นถ้วยเป็นแปรงเป็นหวีอะไรก็ได้ เราก็เอาผ้าคลุม ผ้าคลุมเนี่ยจะเป็นพลาสติกหรือเป็นอะไรก็ได้ที่เราสะดวกนั่นแหละค่ะ แล้วเราก็น่ะสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือตัวหนีบผมเนาะ ถ้าเราทำด้วยตนเอง เราก็ต้องประมาณนี้แหละค่ะ ก็คือคงไม่ต้องบอกนะว่าม้วนเก็บอย่างไร ม้วนเก็บทีละชั้นนะคะ เพื่อที่เราจะได้ใส่ทีละชั้นทีละชั้น อันนี้เราก็ผสมสี สีที่เราต้องการนั่นแหละค่ะ จากแล้วเราก็ใช้มือเลยนะ เนี่ย แบ่งทีละชั้นเสร็จแล้วใส่ถุงมือพร้อมสรรพแล้วต้วยเลยนี่ กรณีแบบนี้โคนผมยาวนะคะดำออกมามากแล้ว เราก็ใส่โคนก่อน เน้นจากโคนนะคะ ใส่ลงไปแบ่งใส่ทีละชั้นทีละชั้นให้ทั่วนะคะ หลังจากที่ทั่วแล้วเราจึงค่อยไปใส่ปลาย แต่เราก็ต้องเหลือสีในถ้วยย้อมไว้ด้วยนะ เนี่ยใส่ไปก่อน เอาให้โคนผมเนี่ยทั่วไปก่อนนะคะ ขยำใส่เลย ทีนี้การใส่ทีละชั้นจะดีตรงที่ว่าจะได้ทั่วทั้งศีรษะนะคะหลังจากที่ทั่วแล้วเราก็มาใส่ปลายทีหลังเนี่ย หลังจากใส่ปลายแล้ว เราไม่ต้องไปม้วนเก็บนะคะ คือทิ้งไว้เลยเพื่อป้องกันการด่างของสีผมที่เราม้วนไว้นะคะ เนี่ย อันนี้โคนเสร็จแล้ว เหลือปลายนะเห็นไหม สังเกตสีที่อยู่ในถ้วยยังเหลืออยู่ เราต้องใช้สีที่กะเลยว่าให้เพียงพอกับผมของเราว่า ผมของเราจะสั้นหรือยาวหรือหนาหรือบางเท่าไหร่นะคะ เนี่ยใส่โคนเสร็จแล้วเห็นไหมเราก็จะมาใส่ปลายพอขยำให้เข้ากันทั่วทั้งศีรษะเนี่ยเราไม่ควรม้วนไว้แบบนี้นะคะ เพราะว่าจะด่างเราให้ปล่อยทิ้งไว้แบบนี้เลยนะคะ พอครบเวลา เวลาก็น้อยที่สุดก็สัก 20 นาที แต่โดยทั่วไป 30 นาทีโดยมาตรฐานนะคะ จากนั้นเราก็ไปล้าง ไปสระ ไปบำรุงใส่ทรีทเมนต์หรือครีมนวดผมของเรานั่นแหละค่ะ ตามที่สะดวก แต่ถ้าเราทำตอนกลางคืนเนี่ย แนะนำให้เราเป่าผมหรือทำให้ผมเราแห้งก่อนนะคะ แล้วค่อยนอนนะคะ เพื่อป้องกันการเป็นเชื้อรา เพราะหนังศีรษะเรามัน เขาเรียกว่าอะไร เปียกเนี่ย เสร็จสรรพสีผมที่ได้ก็จะประมาณนี้นะคะ ทั่วตั้งแต่โคนจดปลาย โอเคนะคะ บาย